สวัสดีครับสำหรับมุมมองการทำงานใน Microsoft Word โดยปกติในกรณีที่เรามีหน้ากระดาษหลายๆหน้า และมีโอกาสทำงานกับหน้าจอที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เช่นขนาด Full เอช ดี หรือ สอง เค หรือว่า สี่ เค แบบนี้เป็นต้น เราก็จะพบว่า Microsoft Word จะเอาหน้ากระดาษหลายๆหน้ามาวางเรียงไว้บนหน้าจอพร้อมๆกันอย่างที่เห็นอยู่ในตัวอย่างณตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการอยากจะกำหนดให้การแสดงผลของหน้ากระดาษไม่จัดเรียงเป็นหลายๆหน้าแบบนี้ แต่ให้จัดเรียงออกมาในลักษณะที่เป็นเพียงหนึ่งหน้ากระดาษแบบนี้ครับ ซึ่งหลายคนอาจจะถนัดดูเอกสารในลักษณะมุมมองแบบนี้มากกว่าที่จะดูพร้อมๆกันหลายๆหน้า เราจะทำแบบนี้ได้อย่างไรมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกครับให้ไปที่ Ribbon View หลังจากนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าที่หมวด View ได้เลือกมุมมองไว้เป็นแบบ Print Layout จากนั้นไปดูที่หมวด Zoom ครับ ที่หมวด Zoom ก็จะเห็นนะครับว่ามีปุ่มคำสั่ง One Page อยู่ตรงนี้ครับ สามารถคลิกลงไปได้เลยครับ เท่านี้เองนะครับ มุมมองการแสดงผลหน้ากระดาษก็จะเปลี่ยนจากหลายๆหน้า ให้กลายเป็นเพียงหนึ่งหน้า ซึ่งตรงนี้เราสามารถสลับกลับไปเป็นแบบ multipage ได้ตลอดเวลานะครับ และนอกจากเราจะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองของหน้ากระดาษได้แล้วนะครับ ตรงหน้าจอนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเลื่อนหน้ากระดาษได้สองแบบครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนไปที่ One Page ก่อนนะครับ หมายความว่าเมื่อเราเปลี่ยนหน้ากระดาษ หน้ากระดาษจะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงในลักษณะแกนดิ่งแบบนี้นะครับ ถ้าหากเปลี่ยนเป็น Slide to Slide Microsoft Word จะจัดเรียงหน้ากระดาษเป็นสองแผ่นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นถ้ามีการเปลี่ยนหน้ากระดาษ ลักษณะการเปลี่ยนหน้ากระดาษจะเป็นการเปลี่ยนแบบ flip หรือว่าเปิดทีละหน้า ตามตัวอย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบ vertical นะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังใช้งาน Microsoft Word อยู่ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับในคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ